อาจารย์คิดว่าไม่ใช่แต่เขาบอกว่า
ไม่ใช่ประชากร
พันแปด นี่มันเหมาะสำหรับการใช้
สี่จี
มันอ่าผมไม่ไม่รู้นะฮะจริงๆเขาบอกว่าหลายคลื่นความถี่ก็ใช้ สี่จี ได้
ถูกครับ
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็น พันแปด
เอ่อจริงๆ พันแปด เป็นถ้าถามวันนี้
อืม
ดีที่สุดที่จะเป็น สี่จี เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูด้านเทคนิคและขึ้นพอจะแบ่งส่วนได้ไหม
อืม
อันไหนคนที่จะ สองจี รองรับความต้องการ สองจี ได้และรองรับความที่จะไปเป็น
ครับ
สี่จี ได้ อันนี้เข้ามาสู่รายละเอียดของการออกแบบการประมูล
มันจะเป็น neutral หรือเปล่า
ต้องเป็นเทคนิค
neutral นะที่หมายความว่าอย่างให้คุณผู้ชมได้ทราบนิดนึงก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ระบบ สามจี สี่จี ห้าจี ก็ได้ถูกต้องไหมฮะไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็น
ได้ครับ
สองจี ทีเดียว
ใช่ครับแต่ มันต่างกับ สองจุดหนึ่ง อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
สองจุดหนึ่ง ไม่ต้องรับภาระอะไรจากที่มีอยู่เดิม
เขามัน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 ขึ้นใหม่เลย
ใช่ครับแต่ประมูลเนี่ยเป็นนิวทวนก็ตามแต่
มีภาระเดิมคือสิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดล้านรายถ้าเขาไม่อยากย้ายไป
คน
สามจี สี่จี จะทำไง
อืม
นี่มันเป็นความท้าทายซึ่งซึ่งซึ่งมันทำให้ ยากกว่าคลื่น สองจุดหนึ่ง ค่อนข้างมาก
ครับ
แล้วด้วยกลไกกำหนดให้เราใช้ได้วิธีประมูลเพียงอย่างเดียว
ครับ
มันก็เลยจะยากกว่าประเทศอื่นๆเป็นอันมาก
ครับ แต่ที่แน่ๆอาจารย์ยืนยันณตรงนี้นะครับกับคุณผู้ชมด้วยคือผู้บริโภคจะต้องไม่ได้รับผลกระทบ
Continuity ต่อเนื่อง
อย่างแน่นอน
ต้องอย่างต่อเนื่องครับ
ถ้าไม่ต่อเนื่องอาจารย์ทำโดนฟ้องนั่นเนี่ย
เนี่ย ใช่ครับเพราะว่าสุด
โดนผู้บริโภคฟ้องนั่นเนี่ย
เพราะว่าสุดท้ายสุดท้ายวัตถุประสงค์ของของเรื่องนี้ก็คือทั้งการออกมาตรการเองหรือการออกแบบการประมูลในปีข้างหน้าวัตถุประสงค์ก็คือความต่อเนื่องซึ่งเป็นรายอ่าซึ่งจะเป็น
ครับ ครับ
วัตถุประสงค์หลัก ของการจัดสรรคลื่นความถี่
ได้ครับวันนี้ก็ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูว่าร่างหน้าตาเป็นยังไง
ต้อง ครับผม
นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอขอบคุณ Samsung Smart ที วี พิสูจน์เองกับมือให้เห็นกับตาอาจารย์เจษฎาและผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ